ณ บัดนี้จักแสดงพระธรรมเทศนา เรื่องที่พึ่งชีวิต เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาปสาทะ ประดับปัญญาบารมี แก่สาธุชนทั้งหลาย โดยสมควรแก่เวลา วันธรรมสวนะคือวันพระ นับเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาแห่งเราทั้งหลาย ทรงบัญญัติให้เป็นวันบำเพ็ญทาน รักษาศีล ฟังเทศน์ เจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งพุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาแต่โบราณกาล ปัจจุบันความเปลี่ยนแปลงของโลกได้วิวัฒนาการไปรวดเร็ว ผู้ที่ไม่มีโอกาสจะไปวัดได้ หรือผู้ที่ใคร่ต่อธรรมปฏิบัติ ก็สามารถสมาทานศีล ฟังเทศน์ทางสถานีวิทยุหรือโทรทัศน์ได้ ซึ่งย่อมอำนวยประโยชน์สำเร็จเป็นสุขสมบัติได้ดังปรารถนา อันชีวิตคือความเป็นอยู่ของมนุษยชาติ ที่เกิดมาในสังสารในโลกนี้ ย่อมปรารถนาสิ่งยึดเหนี่ยว อันเป็นเครื่องนำพาชีวิตให้มีความสุขความเจริญ บิดามารดาผู้ก่อกำเนิดบุตรธิดา ต่างสรรหาสรรพสิ่งที่จะทำให้บุตรธิดายึดเหนี่ยวเป็นที่พึ่ง จึงได้นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือพระพุทธศาสนา มาอบรมบ่มจิตใจ สร้างอุปนิสัยวาสนาบารมีให้แก่ลูกๆ ตั้งแต่อ้อนแต่ออกยังไม่รู้ความ คำสั่งสอนอันเป็นเบื้องต้น มีเพียงสองคำเท่านั้น พระพุทธวจนะสองคำนั้น ขยายออกไปถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ได้แก่คำว่า บุญ กับบาป บิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ ปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งพี่ ป้า น้า อา จะบอกลูกสอนหลาน เช่นสอนให้ยกมือไหว้พระ พร้อมทั้งบอกว่าเป็นบุญ ห้ามปรามมิให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดี บอกว่าเป็นบาป คำว่าบุญกับบาป จึงเกาะติดเป็นอุปนิสัยต่อเนื่องกันมา จนเป็นที่ซึมซาบกันดีว่า บุญคือความดีงาม ให้ผลเป็นความสุข บาปคือความชั่ว ให้ผลเป็นความทุกข์ เราทุกคนจึงปรารถนาความเป็นคนมีบุญ ความเจริญ คนมีบุญนั้นย่อมมีนานาประการ เช่นคนรูปร่างสวยงามก็เรียกว่าคนมีบุญ คนร่ำรวย คนมีสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดก็เป็นคนมีบุญ ตลอดไปถึงคนที่มีบิดามารดาดี มีพี่น้อง มีเพื่อนฝูง ต่างๆเหล่านี้ล้วนกล่าวได้ว่าเป็นคนมีบุญทั้งนั้น ต่างแต่จะมีบุญมากน้อยเพียงใด แม้ที่เราเกิดมาเป็นคนก็ชื่อว่ามีบุญนำมาเกิดเหมือนกัน คำว่าบุญนี้ย่อมทราบกันดีแล้วว่าเป็นนามธรรม มีแต่ชื่อเท่านั้นมิได้มีรูปร่าง ต้นเหตุที่เกิดของบุญเรียกว่าบุญยสมุทัยมีอยู่สามประการคือ อโลภะ ความไม่โลภหนึ่ง อโทสะ ความไม่โกรธหนึ่ง อโมหะ ความไม่หลงหนึ่ง การทำบุญจะทำอย่างไรก็ตามต้องทำโดยมีเจตนาความตั้งใจเพื่อลดความโลภของตนให้น้อยลงเบาบางลงจนถึงหมดสิ้นก็ดี เพื่อลดความโกรธให้ลดน้อยเบาบางลงจนถึงหมดสิ้นก็ดี เพื่อลดความหลงงมงายคือความรู้ไม่จริงรู้ผิดผิดถูกถูกหรือไม่รู้เลย แล้วอบรมเพาะบ่มให้เกิดสติปัญญาความรอบรู้อันเป็นคุณธรรมบรรเทาความหลงและให้เกิดวิชาที่เป็นเหตุข้อปฏิบัติให้ถึงความสิ้นทุกข์ได้ในที่สุดก็ดี รวมเรียกว่าบุญยสมุทัยต้นเหตุแห่งบุญเปรียบดังรากเหง้าอันจะทำให้บุญเกิดขึ้น บุญญกิริยาวัตถุ วิธีทำบุญแยกออกอย่างย่อมีสามประการคือ ทานนามัย บุญที่เกิดด้วยการบริจาคทานการให้หนึ่ง ศีลมัย บุญที่เกิดด้วยความประพฤติเรียบร้อยดีงามได้แก่การรักษาศีลหนึ่ง ภาวนามัย บุญที่เกิดด้วยเพาะบ่มอบรมจิตให้เกิดมีเกิดเป็นขึ้น คือการบำเพ็ญเพียรเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระหนึ่ง ทานคือการให้ที่ท่านกำหนดเป็นกิริยาบุญ การทำบุญข้อแรกเรียกว่าทานนามัยคือบุญที่เกิดด้วยการบริจาคทานนั้น เพราะทานคือการให้เป็นเหตุกำจัดความโลภความอยากได้ ได้แก่กิริยาที่กำจัดความตระหนี่ที่มีประจำอยู่ในจิตใจของผู้ที่ยังเป็นปุถุชน ฉะนั้นผู้ที่มีเจตนาความตั้งใจบริจาคให้สรรพวัตถุสิ่งของของตนที่มีอยู่แก่ผู้อื่น จะเป็นการให้เพื่อบูชาพระคุณเช่นบุตรธิดาให้เพื่อบูชาบิดามารดาหรือการให้เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์เช่นญาติมิตรหรือผู้ประสบเคราะห์กรรมภัยพิบัติเป็นต้น การให้การบริจาคด้วยความตั้งใจ เป็นการแสดงออกถึงน้ำใจอันดีงาม ด้วยความเสียสละของที่รักของที่หวงแหน อันน่าจะเสียสละได้ยาก ฉะนั้น ทานคือการให้จึงเป็นบุญ เพราะกำจัดความอยากได้ ความตระหนี่เหนียวแน่นที่ฝังซ่อนอยู่ในหัวใจของปุถุชน เป็นการชำระจิตใจของผู้ให้นั้นให้เกิดความบริสุทธิ์กว่าเดิม อันหนึ่ง เพื่อจะกำหนดจดจำไว้ง่าย การให้นั้นเป็นบุญนอกตัว เพราะการให้เป็นการบริจาควัตถุสิ่งของที่มองเห็นรูปธรรม และการให้ยังเป็นการทำบุญที่ทำได้โดยง่าย เป็นที่นิยมกันโดยทั่วไป
แต่บุญเขตในเรื่องการทำบุญ โดยเฉพาะพระสงฆ์นั้น หมายถึงท่านผู้ปฏิบัติดีตามปฏิปทาของพระอริยเจ้า อันชื่อว่าสุปฏิบัติ ปฏิบัติตรง อันชื่อว่าอุชุปฏิบัติ ปฏิบัติถูกต้อง อันชื่อว่ายายะปฏิบัติ และปฏิบัติชอบ อันชื่อว่าสามีจิปฏิบัติ ท่านผู้ปฏิบัติดังแสดงมาแล้วนั้น จัดว่าเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกอย่างแท้จริง เพราะทานที่บริจาคแล้วแก่ท่านเช่นนั้น ย่อมมีผลอันไพศาลแก่ผู้ทำบุญนั้น ผลของบุญเรียกว่าบุญวิบาก ก็ได้แก่ความสุขคือ ความอิ่มเอิบใจทั้งในภพนั้นและปรภพโลกเบื้องหน้า ดังจะนำเรื่องลาชเทพธิดามาแสดงเป็นอุทาหรณ์ดังนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย เมื่อครั้งที่เสด็จประทับอยู่ณมหาวิหารเชตวัน ทรงตรัสถึงนางลาชเทพธิดาว่า คราวที่พระมหากัสสปะพุทธสาวกสำคัญ เข้ายานอยู่ในถ้ำปิปผลิคูหา ในวันคำรบเต็ด ออกจากยานสมาบัติแล้ว ปรากฏเห็นหญิงซึ่งรักษานาข้าวสาลีคนหนึ่ง เด็ดรวงข้าวสาลีทำข้าวตอกอยู่ เป็นผู้มีศรัทธา จึงไปบิณฑบาตยืนอยู่ที่ใกล้นาข้าวสาลีนั้น กุลธิดาพอเห็นพระเถระเท่านั้น ก็มีจิตศรัทธาเลื่อมใส บังเกิดปีติ ความอิ่มเอิบใจตักบาตรด้วยข้าวตอกแล้ว กราบไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ตั้งความปรารถนาขอเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมของพระเถระกัสสปะนั้น แล้วกุลธิดานั้นเดินทางกลับบ้านพลางนึกถึงการตักบาตรด้วยข้าวตอกนั้น ด้วยความปีติยินดี ขณะที่นางเดินอยู่บนคันนาถูกงูพิษร้ายกัด นางล้มลงที่ตรงนี้นั่นเอง ขณะที่จิตที่เต็มด้วยความเลื่อมใสทำการกิริยาถึงแก่กรรมแล้ว ไปเกิดในวิมานทองประมาณ สามสิบ โยชน์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่างเหมือนหลับแล้วตื่น นางเทพธิดานั้นนุ่งผ้าทิพย์ประมาณ สิบสอง ศอกผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่ง ห่มผืนหนึ่ง ห้อมล้อมด้วยเทพอัปสรประมาณพันองค์ ประตูวิมานประดับด้วยขันทองคำเต็มด้วยข้าวตอกทองคำห้อยเป็นระยะ ชื่อว่า ลาชเทพธิดา แปลว่าเทพธิดาข้าวตอก ราชเทพธิดานั้นพิจารณาถึงบุพกรรมที่นำมาเกิดในวิมานนั้น เห็นว่าตนทำบุญเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จึงลงไปปัดกวาดกุฏิที่พักอยู่ของพระมหากัสสปะเถระเจ้า ขับไล่มิให้มาปฏิบัติเช่นนั้น นางเทพธิดานั้นเสียใจ เหาะขึ้นบนอากาศ พนมมือร้องไห้ พระพุทธองค์ทรงสดับเสียงนั้นแล้ว ทรงแผ่พระรัศมีดุจดั่งประทับอยู่ในที่เฉพาะหน้า เทพธิดานั้นตรัสว่า เทวธิดา การทำความสังวรระวังเป็นหน้าที่ของพระมหากัสสปะบุตรของเรา แต่การกำหนดว่านี่เป็นประโยชน์ของเรา แล้วมุ่งกระทำแต่บุญ ย่อมเป็นภาระของผู้มีความต้องการบุญ เพราะการทำบุญเป็นเหตุให้เกิดความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า แล้วทรงแสดงธรรมดังที่ยกไว้เบื้องต้นว่า ปุญญันเจปุริโสกยิรากยิราเถนังเป็นอาทิ แปลว่า ถ้าบุรุษพึงทำซึ่งบุญไซพึงทำบุญนี้บ่อยๆ พึงทำความพอใจในบุญนั้น เพราะว่าความสะสมบุญทำให้เกิดความสุข บุญจึงเป็นที่พึ่งของชีวิตทั้งในภพปัจจุบัน และยังติดตามไปยังปรภพเบื้องหน้า ดังพระพุทธวจนะว่า ปุญญานิประโลกสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง บุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พิงของสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า บัณฑิตผู้มีปัญญาทราบความดังนี้ พึงขนขวายไว้การทำบุญ บริจาคทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ สะสมบุญไว้เนืองนิด เพื่อเป็นที่พึ่งของชีวิตด้วยประการฉนี้